โลภะเจตสิกในธรรมสังคณีในจิตตุปาทกันในเล่มที่เจ็ดสิบห้าเป็นเล่มแรกที่พระอานนท์เป็นผู้แสดงธรรมสังคณีพระอานนท์แสดงนะ ที่เราเรียนเนี้ยพระอานนท์นะครับไม่มีพระอานนท์ทุกวันนี้พระอภิธรรมไม่มีนะอกุศลธรรมมาอกุศลดวงที่หนึ่งเป็นไฉน อกุศลดวงที่หนึ่งเป็นไปด้วยอะไรโลภะ เป็นไปด้วยความเป็นสารคตด้วยอะไร สารคตด้วยสมนัส สัมปยุตด้วยอะไรสัมปยุตด้วยทิฏฐิ ในสมัยนั้นเพราะเนื่องจากเป็นผู้ที่มีตัณหาจริตจึงไม่ต้องชักชวนจึงเป็นอสังขาริกังในสมัยนั้นพวกท่านโลภะเกิดเป็นอสังหรือสสังส่วนใหญ่แล้วว่าตัวแรกแหละไม่ต้องชักชวนไปหมด คนที่มีราคะอยู่แล้วชวนไปที่สวยงามไปไม่ไป ไอ้ไม่ไม่ค่อยชักชวนอกุศลธรรมอกุศลดวงที่หนึ่งเป็นไฉน สารคตด้วยสมนัสสัมปยุตด้วยทิฏฐิเป็นอสังขาริกังสมัยนั้น อกุศลธรรมมาดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นได้เพราะอะไรดวงนี้อยู่ดีเกิดขึ้นได้ไหมไม่ได้มันต้องผ่านอายตนะเกิดได้เกิดขึ้นได้เพราะรูปารมณ์เพราะสัทธารมณ์เพราะคันธารมณ์เพราะรสารมณ์เพราะผฏฐพารมณ์เพราะธรรมารมณ์ พอเห็นได้ยินได้กลิ่นมาใช่แล้วถึงดวงนี้ถึงเกิดเมื่อดวงนี้เกิดแล้วต่อไปมันต้องอาศัยทางตาอีกไหมท่านไปกินอาหารอะไรมาวันนั้นต้องอาศัยรสารมณ์วันนี้โลภะยังเกิดได้ไหม ได้แต่เป็นไปด้วยธรรมารมณ์ก็คือธรรมตัณหาความเป็นไปในรูปรสกลิ่นเสียงรูปรสกลิ่นเสียงเคียงสัมผัสเป็นเส้นทางให้เกิดโลภะดวงที่หนึ่ง โลภะดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเพราะรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ผฏฐพารมณ์ หรือธรรมใดๆอื่นใดที่เกิดขึ้นเพราะขาดการโยนิโสมนสิการไว้ในใจโดยแยบคายโลภะดวงที่หนึ่งจึงเกิดขึ้น โลภะดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นเป็นไฉน เพราะความเป็นไปแห่งผัสสะเพราะความเป็นไปแห่งเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการในสมัยนั้น ในสมัยนั้นย่อมมีวิตกย่อมมีวิจารย่อมมีอธิโมกย่อมมีวิริยะย่อมมีปิติเพราะเป็นโสมนัสจึงมีปิติย่อมมีความพอใจด้วยฉันทะในอกุศล ในสมัยนั้นย่อมมีโมหะอหิริกะอโนตัปปะและอุทธัจจะในสมัยนั้นในสมัยนั้นย่อมมีโลภะย่อมมีทิฏฐิในสมัยนั้น